สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจ ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง สาม ระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ศูนย์สอบโรงเรียนอนุบาลแม่ใจ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้มีการสอบด้วยระบบดิจิทัล ณ ศูนย์สอบโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม โดยมีนายสุภเลิกวงบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา และคณะนิเทศจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา เข้าตรวจเยี่ยมสนามสอบ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในวิชาภาษาอังกฤษ และเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษของนักศึกษาให้สูงขึ้น ได้รับความร่วมมือกับครูโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุข โรงเรียนบ้านแม่ใจ โรงเรียนบ้านดงอินตา โรงเรียนบ้านเหล่า และโรงเรียนบ้านไร่อ้อย เป็นวิทยากรให้ความรู้ ณ วัดศรีมาหมู่สอง ตำบลแม่ใจ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสิรินยาเรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการ และคณะครู ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคลองแม่สุข เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจ ดำเนินการประชุมเพื่อร่วมกันพิจารณาคัดเลือกคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยอำเภอ เพื่อแต่งตั้งให้เป็นประธาน รองประธาน เหรัญญิก ประชาสัมพันธ์ กรรมการ และเลขานุการ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยอำเภอแม่ใจ ณ ห้องประชุมสกรอำเภอแม่ใจ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจ ดำเนินการคัดเลือกตัวแทนนักศึกษา เข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สกรอำเภอแม่ใจ โดยมีนักศึกษาร่วมคัดเลือกระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สาม ราย และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักศึกษาเข้าร่วมคัดเลือกจำนวน เจ็ด ราย ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสุรินยาเรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจ เป็นประธานจัดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ผ่านระบบออนไลน์ และจัดการประกวดคลิปวิดีทัศน์ ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ระดับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ณ ห้องประชุมปัญญาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจ จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเพื่อให้ประชาชนมีความรู้เรื่องผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมและภูมิอากาศ รวมไปถึงให้ประชาชนมีความรู้เรื่องการเลี้ยงกวางชน เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศโดยมีนายวราฤทธิ์ชัยสาร หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทราย และนายชินภัทร จันทละ เป็นวิทยากรให้ความรู้ มีประชากรกลุ่มเป้าหมายจาก หก ตำบลเข้าร่วมจำนวน สี่สิบสาม คน ณ ศูนย์การเรียนรู้อนุรักษ์กวางชนบ้านแม่สุก ตำบลแม่สุก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสิรินยาเรืองขจรเมธี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ใจ มอบหมายให้นางสาวพิมนาราเขื่อนเชียงสา ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการนิเทศงาน สกรในเขตภาคเหนือ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือ โดยมีนางคนึงนิตวันนิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอาคารเรียนรวม อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา